ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมมานั่งคิดอยู่2เดือนนะครับว่า จะเปิด raid ดักอันนี้ดีไหมนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นตัวละครใหม่
なんだと思う？
เราก็เลยต้องลองเล่นดูนะ <laughs> อ่ะ ดูของกันหน่อยนะครับ รู้สึกว่า ของมัน3เหรียญใช่ไหมเหรียญละ10ใบ30ใบนะครับ ไม่ระคายผิวหรอก <laughs> skin กบก็อยากได้นะเอาจริงๆแต่ว่าแบบ มันเปลืองเกินไปอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าดีกว่าเนาะแต่ถามว่าจริงๆตอนนี้ผม ยันผมที่มีตอนเนี้ยมันก็เกินแล้วนะ คือต่อให้ raid หน้ามาถึงเนี่ย ต่อให้ผมเปิดการันตีเนี่ย50,000หยก 50,000หยกอ่ะมันก็ได้เกิน600ใบแล้วนะเอาจริงๆเพราะงั้นเนี่ย ผมคิดว่า123ใบเนี่ยเราน่าจะใช้เล่นได้ <laughs> แต่ว่านะครับเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเปิด50ใบเนี่ยมันจะมีการันตีหรือเปล่านะ ใช่ไหม เขาบอกว่า ทั้งหมด50ใบ summon 1ตัวใช่ไหม ได้1ตัวฟรีเพราะงั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาลองเอา50ใบกันก่อนนะครับถ้าหากว่ามันผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็อาจจะถลำลึกไป100ใบเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งนะฮะขอตัดสินใจก่อนนะครับแต่ว่ามาจับไปก่อน50ใบแล้วกันนะฮะ เพราะว่า raid ที่แล้วเราไม่ได้เปิดไง raid นี้เราเลยต้องมาถลุงกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะแบบเหลือเยอะเกินไป
眉から出た私を見て、綺麗だ。私の一族は
เดี๋ยวมันจะไม่ลุ้น <laughs>
みんな天性の踊り子だよ。
ได้ยังนะ
カエルドッグ出撃。
ไม่ใช่ว่าจอดำมานะจริงๆผมก็ไม่ได้คาดหวังจะเอา
これは男の肉の香り
เอเดา SP แต่อย่างใดหรอกแต่ว่า
私の一族はみんな
かしら。
ก็
天性の踊り子だよ。
นิดนึงอ่ะทุกคน
台湾か。最初はドイツだ。
ถ้าได้มาแล้วก็มีทรัพยากรเอาไว้ใช้เล่นไง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
賑やかな場所は嫌いだ。
ก็ไม่ซีเรียสนะครับ โห10ใบได้เหรียญเดียวจริงด้วย เอาเป็น คาถาประจำช่องเหมือนเดิมนะครับจง เผื่อจะได้ SP มาเราจะได้แบบว่าไม่เปิดเสียฟรีนะ แต่ถามว่า ผมว่ามันได้ยากอยู่นะ
私の身もここにいますよ。
食らわせてもらう。
มันเก่งไม่เก่งก็ไม่รู้อะทุกคน
この人、
แต่ว่า
おかしいな。
มีไว้ก่อนนะครับ เน้นมีครบไว้ก่อน
私には9つの命があるんだにゃ。
เก่งไม่เก่งค่อยว่ากัน เฮ้ย มาจริงด้วย ชิรานุย ได้นุยมาก็ดีนะ
回転や跳躍をするときは、空に連なる箱を
เห็นว่ามีระบบใหม่เข้ามา Evo ขั้น2
おや、
เก็บไว้บ้างก็ดีนะตัวละครนะครับช่วงนี้
これは男の肉の香りかしら。
いつもみんなを傷つけてしまうの。
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
อาจจะแบบเปลี่ยนใจแบบเลิกย่อยแล้วนะเอเดดาอะไรอย่างเงี้ยเก็บเอาไว้
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
นี่ได้นุยมาตัวหนึ่ง ถ้า50ใบแล้วได้นุยมาตัวหนึ่งถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะได้ SR มาตัวหนึ่งอะเนี่ยสูตรกระจงผมได้จริงด้วย สูตรต่อไปสูตรอะไรดี กล้วยกล้วยนะครับ กล้วย กล้วยหนึ่งหวี
眉から出た私を見て、
ถ้าได้อีกสักตัวหนึ่งนี่ถือว่าดวงดีนะ
綺麗だ。
わしの逆つぼより硬いものなど
หรือว่าเราเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้เปิดปะ
教えを説かれよ。
存在せんわ。
มันก็เลยไม่ค่อยมาเอ้ยมันก็เลยมา
カエルごっこ出撃。あー、
ถ้าจอดำมาอีกทีนี่
さあ虫たちよ、
มันถือว่าเป็นโชคชะตาแล้วนะ
楽し
นาทีนี้
たらいは
อะไรจะดวงดี ช่วงนี้แบบ
言ったはず、賑やかな場所は嫌いだ。
ยิ่งรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีอยู่นะ เกลือเกลือกันไป เปิดอีก เดี๋ยวนะ เปิดอีก 20ใบก็จะได้
水であなたの罪を洗ってあげます。
เดี๋ยวจอดำไหมมาดูกันอีกทีว่าเราจะได้เท่าไหร่
人間に狙われず、毎日。
เลทนี้นะฮะ มีใครได้ตัวโหดๆวะ
僕はここにいますよ。
มีใครได้ตัวเมตาตอนนี้ปะ แบบเปิดนอกเลทได้พ่องูอะไรเงี้ย
私には9つの命があるんだにゃ。
<laughs> ร้องไห้นะครับ
私は息吹でお目覚めよ。
คนในเลทนี่คือร้องไห้เลย
この人、おかしいな。
โอเค 40ละ อีกสัก 10ใบแล้วกันเนาะ มันจะได้จริงเปล่าวะ หรือว่าผมคิดผิด จะคิดผิดไหมเนี่ย
教えを説かれよ。
แต่อย่างน้อยขอแถมมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ
オイラがいないとダメなんだろ。水であなたの罪を洗ってあげます。オイラがいないとダメなんだろ。僕はここにいますよ。
ขอให้ติดไอดีสักตัวหนึ่งอะ
先手を打てばこそ勝利を手にできる。
しんしんと雨が降る。
น่าจะหมดดวงแล้วแหละ
私を呼んでいるようね。
น่าจะหมดแล้วล่ะครับ รอบนี้
何かがおかしいの。
白同士
อือหือ
どこ
คือมาจากไกล อุ๊ย มันได้ตัวจริงด้วยใช่ปะ ผมดูไม่ทันทุกคน ได้ตัวมาหนึ่งตัว ได้มาฟรีตัวหนึ่งจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในร้านค้าก่อน
カエルごっこ出撃。あー、止まって止まって。
เราจะเอาอะไรดีอะ เอาตัวละครก็กระไรอยู่ เราเน้นเอาม้าดำไว้ก่อนดีไหม กบก็อีก50ใบเองนะ สกินกบ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไว้ก่อนละกันนะครับ กบผมยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยอยากจะอะไรกับกบมาก คือ skin กบมันมีเยอะแล้วทุกคน skin สวยไหมเนี่ย รูปภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไว้ก่อนละกันนะ เพราะว่าแบบ แต่ถ้าเกิดเปิดอีก20ใบได้อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา อย่าให้ความโลภมันครอบงำนะครับ เพราะว่า ครบละ ตอนนี้คือม้าดำผมก็ มันก็เหลือเฟือเอาจริงๆนะ โอ้ค้างค้าง
神々の欺瞞から目を覚ますといい。
ดู 26 ลูก ยังไม่พอนะ นี่เกือบ100ชิ้น คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ผมนี่ปั้นเล่นยังได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน ไอ้ตัวนี้เหรอ
見てるよ。
เฮ้ย
見てるとも。
ช่วง เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วย โอ้โห อย่างนี้ก็อร่อยดีทุกคน อย่างนี้ก็อร่อยสิครับ โห นี่คัมภีร์เกือบ300เล่ม EXP อีก29ล้าน <laughs> แต่ว่ามันปั้นไม่ได้นะ คือผมต้องไปปั้นตัวเล็กขึ้นมาใช่ปะ เดี๋ยว
芯を尽くしたとは。
เริ่มจาก Evo ก่อนแล้วกันเนาะ แปลงร่าง skill เป็นยังไงยังไม่รู้เลยอะตอนเนี้ย เป็นปีศาจสาว เดี๋ยวนี้มันมาโหหน้าแมวด้วย เดี๋ยวนี้มันมาธีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นธีมแบบ ปีศาจปีศาจเนาะ มาเหมือนพวกมอนมากกว่า skill นี้ไม่ต้องอัพนะครับ เพราะงั้นเนี่ย skill นี้เต็ม5เฮ้ย หรือว่าเราจะสามารถ ไอ้นี่ได้ไหม เฮ้ย แปลว่าเราต้องใช้ดารุมะ ฟ้าสินะ ในการให้มันกินใช่ไหม เพราะว่ามันใช้ไอ้ quick promote ไม่ได้อะ
つまらぬ世界が滅びる前に、私が。
เศร้านะเนี่ย
とやかく言われる筋合いはないわ。
เฮ้ย ใช้นี้ไม่ได้ เศร้าเลย ใช้ quick promote ไม่ได้อะ แต่ว่าอัปเกรดใช้แค่1แล้วเราจะเอา EXP ยังไงมาให้มันกินเนี่ย เครียดเลย <laughs> เครียดเลย เดี๋ยว ผมคิดก่อน ผมอาจจะต้อง ไอ้นี่ใหม่ แปะหัวใจไว้ก่อนนะครับ
この姿が。
ตอนนี้ขาดแคลนมาฟ้า <laughs> เราต้องใช้มาฟ้าในการให้มันกินอะ ใช้ควิกโปรโมทได้ไหม ไม่ได้ นี่ผมต้องเล่นอย่างนี้จริงแล้วเนี่ย ผมต้องเล่นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม ผมต้องใช้มาฟ้ายัดเอา เครียดเลย ปัญหาคือ เราไม่มีมาฟ้าเนี่ยแหละ ฮ่อเครียดเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ลองเดี๋ยวรอตรงนี้ให้ก่อน
どいてください。
เจ๊อยู่ไหน อาเจ๊อ่านอยู่นี่ฮะ
とやかく言われる筋合いはないわ。
ม้าฟ้า อันนี้ไง ให้กินไม่ได้ด้วย อ๋ออันนี้มันเลเวล เดี๋ยวนะ เกรด 2ดาว อึ๊บเวล20ไอ้ยได้อยู่ได้อยู่
この姿が
ผมอาจจะใช้มอนในการแบบไม่นี้ได้นะ
お気に入りかしら。
ปึ๊บ ได้เลยได้ skill อะไร เฮ้ย skill นี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบรีเวลใหม่อ่ะแล้วก็ขึ้นมาใหม่อ่ะ มันก็จะได้อุ้ย30วันนะ แปลว่าเราสามารถรีได้เรื่อยๆปะหรือว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียว อันนี้คือที่ผมไม่แน่ใจนะ ไหนลองเอามาแดงให้เขากิน จึ๊บ ลองเอา monster น้อยเขากินหน่อย นี่ผมต้องเสียมอนอย่างนี้จริงๆเหรอนะ แต่จริงมอนมันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ จึ๊บ ใช้นี้ดีกว่า
とやかく言われる筋合いはないわ。
ขอให้ skill 3อุ้ยสวย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มลุ้นทุกทีทุกที ขึ้นเวล30ก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอนั่งคิดก่อนทุกคน ผมจะใช้ทรัพยากรยังไงดี ตอนนี้ไม่มีของเลยอะ ผมจะหาของยังไงให้เขากินดีเนี่ย ไม่มีมาฟ้า ไม่มีมาฟ้าเลย แล้วตอนนี้ก็ดันต้องการมาฟ้าที่สุดแล้ว เอายังไงดี หรือว่าเราจะต้องนั่งกินอย่างนั้นไปเรื่อยๆไหม
神々の自慢。
มันผมอาจจะไม่พอนะ เดี๋ยว หรือไม่เราอาจจะต้องเอามอนไปฟาร์ม เอามอนมาเพิ่มอีกพีแล้วก็เอาไปให้กินต่อ อาจจะต้องทำอย่างนั้น โอ้โห คนไม่มีมาฟ้า นั่งร้องไห้ โอ้ยเสียใจผมไม่น่ารีบกินเลยเมื่อกี้ไอ้มาฟ้าเมื่อกี้ที่อัพ EP ไว้อะไม่น่ารีบกินเลยเอาจริงนะ เสียจุย เฮ้ยเดี๋ยว ผมยังมีตรงนี้อยู่นี่นะทุกคน
つまらぬ世界が滅びる前に、
ตรงนี้ 600กว่า โอ้โห ฟ้าประทาน26ลูก
私万
เลิฟเลย 26ลูกนี่มันได้กี่ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนละกัน 15จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวผมกินไปสัก2ลูกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ เดี๋ยวไปให้ตัวนั้นกินก่อน เอาเลเวล อยู่ไหนเอ่ย
どいてください。
とやかく言われる筋合いはないわ。
นี่ฮะ อัพเลเวล 2ดาว 16 โอเค ครบ เล่นเงี้ยแหละ โอ้ไม่มี ใช้ได้อยู่ 4ดาว พึบ โอ้โห skill นี้ มันสามารถรีได้เรื่อยๆใช่ไหม ถ้ารีได้เรื่อยๆเนี่ยผมแบบหวานหมูเลยนะ แต่มันผมจะหมดก่อนเลยวะ โอเค อีกลูกหนึ่ง เหมือนมันจะเยอะแต่ผมว่าไม่พอ <laughs> มันต้องไม่พอแน่ๆเลย
この姿がお気に入りかしら。
ถือว่าผมว่า เขาเรียกว่าอะไรถือว่ามาได้ดีนะ กิจกรรมมันอันเนี้ย สำหรับคนที่แบบ ของไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังพอชดเชยได้อยู่ 4ดาว โหตอนนี้คือ 6ดาวไม่พออะ ต้องไปทำเพิ่ม ขอ5ดาวอีกสักหน่อยแล้วกัน EP ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวนะ โห มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> 5ดาว หมดไป3ล้าน โอเค
とやかく言われる筋合いはないわ。
มาครับ6ดาว โอ้ยทำเกินนี่หว่าทุกคน พลาดพลาดพลาด ได้อะไร โอ้โห อย่างเศร้าเลย
私は。
この姿がお気に入りかしら。
ก็คืออันนี้ก็คือหมดแล้วใช่ไหม มันใช้ได้รอบเดียวใช่ปะ
私。
とやかく言わ、
私。
この姿がお気に入りかしら。
สมมุติโอนดาว มีใบโอนเหลือปะ9วัน โอนดาวให้ตัวไหนดี ไอหนูนี่แล้วกันไหนๆเผื่อจะได้ใช้ ปึ๊บ ใช้ไม่ได้แล้ว
汚い手で触らないでよ。
ใช้ไม่ได้แล้ว
汚い手で触らないでよ。
แปลว่าผมต้องใช้ ไอ้นี่ต่อ
こちらはお家ではありませんよね。
อูควิกโปรโมทใช้ได้แค่ครั้งเดียวเสียดายอ่ะ มันน่าจะใช้ได้เรื่อยๆนะ แบบของไอ้ตัวนั้นอะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมไปนั่งอัพใหม่ก็ได้ <laughs> โอ้ย
とやかく言われる筋合いはないわ。
เครียดเลยนะครับ คิดว่าปั้น2ตัวแล้วกันเนาะ โอ้โห ของไม่พอ เครียดเลย เอาสักเครียดเลย มันต้องใช้มอนเยอะมาก ต้องเปิดเป็น100ตัว ขาดอีกสี่ตัว skill เต็ม ถ้าเราเปิดอีก20ใบ ได้อีกตัวหนึ่ง มันก็ไม่เต็มอยู่ดี <sighs> ผมควรจะทำยังไงดี ทำไงให้ skill เต็มดี นอกจากจะต้องเปิดแล้วก็ซื้ออ่ะ มันก็ไม่มีวิธีแล้วอ่ะ หรือว่าจะต้องเปิดตัวใหม่ หรือเปล่า
神々の欺瞞から目を覚ますといい。さすれば
หรือว่ามันจะได้ตัวละครั้งหรือเปล่า
本物の快楽を。
อ้าวพี่ อ๋ออยู่นี่
この姿がお気に入りかしら？
พอยัง พอแล้ว11ล้าน คุ้มอยู่ฮะ อ่ะ ปั้นขึ้นมาก่อนแล้วกันครับ skill ได้10ชิ้นส่วน ขอเพื่อน <laughs> ขอเพื่อนอีก30ชิ้น เดี๋ยวดู stat เน้นเลือด speed สูงมาก คีต่ำ damage นี่เป็น indirect damage ทางอ้อม HP ตัว 8% ของ HP อ๋อ 100% เลยเชง Infix Seal Lasting 1 turn
とやかく言われる筋合いはないわ。
ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรได้ <laughs> แต่ว่าแบบ ปั้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองเล่นกันนะฮะ ใครรู้ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ